สวัสดีครับ วันนี้ว่าพาเที่ยวจังหวัดสุพรรณบุรีครับ กันเลย
กำลังขึ้นไปที่ไหนนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ
ถ้ำมังกร
ถ้ำมังกร สุพรรณบุรี
แล้วเขาขึ้นมาแล้ว ไม่
มาเที่ยวฉบับคุณพ่อพามาไม่ได้บอกว่าจะมาเที่ยวไหนไม่ได้มีแผน
ไม่กลัวหรอกเจ้า
รู้ว่ามาแค่สุพรรณบุรีนะคะ ตอนนี้กำลังเข้าไปที่
แต่ไม่เจอตัวจริงนะจ๊ะ
ถ้ำมังกรสุพรรณบุรีนะคะ ไปดูก่อนว่าสถานที่ท่องเที่ยวมันชื่อว่าอะไร ดูอีกทีนึง
ถ้าบอย
ว้าว
ไปดูไปก็ไม่น่ากลัวเนาะ เดี๋ยวพอเข้าไปจะน่ากลัว ไม่ถึง
หลวงพ่ออู่ทอง ไม่เคยมาเหมือนกัน คนเที่ยวเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ๋อ หลวงพ่ออู่ทอง พุทธมณฑลสุพรรณบุรี ที่เนี่ยบอส เราหนักจัดหรือเปล่ารถมันโยกเยกโยกเยกเลยบอส <laughs> เอาบอสบอส
เขาขึ้นมาเนี่ยแม่
เออเจ๋งอ่ะ
ไฟนี่หว่า เสียดายว่ะบอส
อะไรเหรอ คืออะไรอ่ะ
อดขึ้นเลย
คืออะไรอ่ะสกายวอล์กเหรอ จริงปะเนี่ยมีสกายวอล์กที่นี่ด้วยเหรอ
พ่อบอยพ่อบอกแล้วว่าอย่ามา
เอาจริงปะ
พ่อก็บอกแล้วว่าอย่ามาอย่ามา ปวดขา
<laughs>
ก็เขาไม่ขึ้นอยู่ดี ไม่มีใครขึ้นเลยเห็นไหม
ดู คืนแค่นี้ก็พอแล้ว
พระองค์ใหญ่ ที่นี่ แล้วก็ก่อน จุดของพระเดช วันที่สูงมาก
ไปถึงแล้ว
เนี่ยเหรอหุบเขาแห่งมังกร
อย่าสู้ด้วยกันครับ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่นี่คือที่ไหน
แต่เสียงดัง
แม่ทำได้ว่าเชื่อป่ะ ว่าดูแม่นะ
นี่ร้อยกว่า
ข่าวตาย ใช่ไหมล่ะ นะตรงนี้ภาษาพระเขาเรียกว่ากาละมรณะ
ไม่ดัง
ตายมาถึงข่าวตาย
ดัง
ถึงข่าวตายก็อยู่จนแก่แล้วก็ตาย
เขาต้องเคาะปะ
ไม่เคาะ
นั่นเรียกว่าถึงข่าว
ต้องรูป
รูปเหรอ
แต่ยังไม่แก่อย่างพวกเราเนี่ยแก่อย่างนั้น
เฮ้ยจะดังแล้วจะดังแล้ว
เรียกว่า
เฮ้ยดัง ดัง
แล้วพ่อเถียง
เฮ้ยดัง
เนี่ย
มีสองเงื่อนไข
เนี่ย เป็นไงล่ะ
ตายหรือไม่ถึงข่าวตาย
ดังไหม
มันก็ขึ้นอยู่
ดังอ่ะ เป็นไง
เรียกว่าเป็นเทพ
พ่อบอกพ่อทำได้เอา
ที่เราอยู่ได้ทุกวัน หนึ่งเพราะเรามีบุญ เป็นพื้นฐาน สองเพราะเราดำรงสติอยู่ในความ ที่อยู่ได้ทุกวัน
มันถูกแล้ว
เราจะมีบุญมามากมายแค่ไหนก็ตาม
เห็นไหมเสียงดังเสียงดัง
เอาวนลองรูปลูกค่อยๆค่อยๆค่อยๆรูปบ้างนะ
เอาบนลูกข้างนู้น
มันก็อยู่ไม่ได้
อ่ะรูปช่วยฉันก็รูปสองคนนะ ดังเท่าแม่เปล่าดูดิ
ถ้าเราดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความประมาท เพราะความประมาทเรามีบุญกันมามาก พอที่จะอยู่
มีพระแม่ธรณีนะคะที่นี่ พระประจำวันเกิด ใส่กระป๋องอ่ะ
ใช่เราที่จะสอน
แต่ศรัทธาเลยค่ะถ่ายรูปได้นะ
เข้า บรรดาศาสดาทั้งหลายบนโลกนี้
อันนี้ เป็นแตงกับผัวจ้ะ เออ
อืมอ่ะ
พี่บูมบอก
พระพุทธเจ้าสอนดีที่สุด
กินหญ้าทั้งวันแล้ว
กินหญ้าทั้งวันละ
พี่บูมกินแตงได้แล้ว
เพราะพระพุทธเจ้า
จ้ะแตงกินกินค่ะ กินได้ทุกอย่างกล้วยมะม่วงแตงโมกินหมด
ขอโทษนะคะที่นี่ที่ไหนนะคะ
ที่นี่เขาทำเทียมอู่ทองค่ะ
เขาถ้ำเทียม
เขาทำเทียม
เขาทำเทียม
จ้า
อู่ทอง
อู่ทองสุพรรณมาจากไหนคะเนี่ย
ปทุมธานีค่ะเขาบอกพามาถ้ำมังกร
มังกรอยู่นู่นมังกรอยู่ในเมืองจ้ะ
พี่บอย
อยู่เยอะๆกับวัดป่าเลไล ไปจากนี้ประมาณ 20 กิโล30
อันนี้
กว่ากิโล ยังค่ะเปิดสิ้นปีนี้
อ๋อเขาเปิดเป็นช่วง
จุดขึ้นอยู่ประมาณช่วงนู้น
อันนี้ก็เรียกเป็นเขาเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาทำเทียม
เขาทำเทียม
จ้า
อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี
จ้า ไปที่ลูกเอาเป็นแตงไหมคะแตงกับถั่วฝักยาวดีกว่า
โอ้นะคะจะเป็นสกายวอล์กแต่เขาไม่เปิดนะคะเปิดสิ้นปีนะคะ
กินค่ะพี่ภู แตง
สรุปแล้วเรารู้นะคะว่าที่นี่ก็คือเขาทำเทียมนะคะ อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี โดนพ่อหลอกมา <laughs> บอกว่ามาสุพรรณไม่รู้ว่ามาตรงไหน นี่อีกแถบนึงนะคะ ตรงนี้จะเป็นหน้าพระพุทธรูปนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าพระพุทธปุญญคีรี คีรีศรีสุวรรณภูมินะคะหลวงพ่ออู่ทองค่ะ นี่นะคะหลวงพ่ออู่ทองค่ะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ น้องวัวเซลฟี่อยู่ วิวบรรยากาศดีมากนะคะ วันนี้มาอากาศไม่ได้ร้อนเท่าไหร่ สวยมาก คนมาไหว้พระเยอะมากเลยค่ะ มีเซียมซีอันใหญ่ด้วย ยาว อย่างงั้นหยิบเอาคนละอัน หนึ่งสองสาม ได้เลขอะไรไม่ได้เลข3
ครับ บูชา หลวงพ่อทองเสร็จแล้วดอกบัวปักไว้ลูกไม้นะ
ยาวมาก เอาวะ ของวเลข 6
ธูปเทียนปักไว้ในกระถางปักก่อนปักตรงกลาง
มาถือของตัวเองอ่านออกเปล่า
ปักก่อนปักตรงกลางจะปักทีหลังปัก
เอา
มานะธูปเทียนจะได้ไม่ขึ้นไม่ตก
เลขที่ 3ความรักสมัครสมานศรีสวัสดิ์
ปักทีหลังจ้ะ สำหรับพวงมาลัยนะ พวงมาลัยนำขึ้นบันไดสำหรับบูชาตรงไหนไปขอรับได้ทั้งนั้นนะฮะ
ลิง ลิงตัวที่ถือกองเมื่อกี้เหมือนหน้าแม่เลย
จะแลกเหรียญเปลี่ยนตังค์
ว้าย ลิงไหน
ติดต่อที่เจ้าหน้าที่ธูปเทียนทอง อาหารปลาได้จ้ะ ตามไปรับดอกไม้ธูปเทียนทางด้านซ้ายมือก็ได้นะถ้าขึ้นมาทางบันไดจ้ะมารถป๊อก
เก่งมาก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
อะไรนะพลตะบอกรถวิธีนี้อ่ะวะ
ได้บอกว่า นี่ ไปบอกเขาดีๆเราถึงว่าเรา
เขาบอกว่าโบ๊ทมาผิดที่หรือเปล่าทำไมไม่ไปตรงเยาวราชใส่ชุดตรุษจีนเนี่ย วันนี้โบ๊ทบอกว่าอยากใส่ชุดนี้ใช่ไหมครับ โบ๊ทเลือกเองใช่ไหมลูก
ใช่เพราะว่าเขาจะพูดภาษาจีนให้เขารู้เรื่อง
จริงป่ะ
แล้วพ่อเดินมาเดินทางดีๆไม่เดิน
<laughs> ดูว่าพ่ออีกแล้วโอ้ยบ่นเก่งจังเลยเริ่มโตเริ่มบ่นแล้วโบ๊ทอ่ะ คุณพ่อพาเดินลงมาดูตรงจุดสกายวอล์กนะคะแต่ตอนนี้เขาปิดอยู่ เพราะเขาจะเปิดเป็นช่วงนะคะเขาว่าจะเปิดอีกทีสิ้นปี เอามันใช่ที่สไลเดอร์เหรอ
แม่จะว่าดูขึ้นไม่ได้เนี่ย ไรเดอร์ลงมาขึ้นไม่ได้แม่ เย้